ส่วนตัวผมไม่ได้กระทบมาก เพราะผมทำงานในด้านวิชาชีพการออกแบบ ก็ยังมีงานอยู่ระดับหนึ่งครับ แต่ของภรรยาจะกระทบเยอะหน่อย เพราะภรรยาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านที่พักนะครับโรงแรม คือเราต้องดูแลตัวเอง คือต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากว่าโควิดเนี่ยมันเป็นโรคที่โจมตีในด้านสุขภาพโดยตรง เพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพเราอ่อนแอเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ครับ ผมเชื่อว่า หลายๆคนก็เผชิญกับความยากลำบากเช่นเดียวกัน ทางด้านของการตกงานบ้าง เราจะไม่เผชิญกับสิ่งเหล่านี้เพียงลำพังนะ พระเยซูสถิตอยู่กับเรา พระองค์ทรงนำเราในทุกย่างก้าวนะ ส่วนตัวผมไม่ได้กระทบมาก เพราะผมทำงานในด้านวิชาชีพการออกแบบ ก็ยังมีงานอยู่ระดับหนึ่งครับ แต่ของภรรยาจะกระทบเยอะหน่อย เพราะภรรยาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านที่พักนะครับโรงแรมยอดที่เคยได้ก็จะหายไปเกือบจะ 100% เลย ส่วนด้านครอบครัว เนื่องจากว่าเด็กๆเนี่ยได้มีเวลาที่จะพักผ่อนกับพ่อแม่มากขึ้นนะก็เห็นเขามีความสุขมากขึ้นนะก็ทำให้เรามีเวลากับครอบครัวมากขึ้นครับ สำหรับในด้านคริสตจักรเนี่ยก็เห็นผลเหมือนกันเรื่องการที่เราไม่สามารถที่จะชุมนุมกันได้ ไม่สามารถจัดงานในการนมัสการวันอาทิตย์ เราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปครับ แต่ก็ยังมีการอธิษฐานเผื่อกันอยู่ครับ สำหรับเรื่องธุรกิจโรงแรมเนี่ยเพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมุ่งเน้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นมันจะกระทบโดยตรงเลย ปรับรูปแบบใหม่แทนที่จะขายเป็นโรงแรมก็ขายเป็นรายเดือน ก็พออยู่ได้ ปัจจุบันเราก็มีห้องประมาณ 5 ห้องที่ขายเป็นรายเดือน ซึ่งก็พอมีรายได้สำหรับ เลี้ยงดูพนักงาน ดีกว่าเราเลิกจ้างเนาะคือเราต้องดูแลตัวเอง ก็คือตามมาตรการของรัฐบาลแหละไม่ออกไปในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ป้องกันตัวเอง ในทุกรูปแบบที่เขาจัดเตรียมไว้ครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือต้องดูแลสุขภาพด้วย ในงานรับใช้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะไปพบปะพี่น้องได้เนาะช่องทางหนึ่งที่เราใช้ก็คือเรื่องของการออนไลน์นะครับ เพราะว่าพี่น้องที่ ที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยอย่างน้อยเมื่อได้รับเอาพระคำจากพระเจ้าหรือว่าได้มองได้เห็นถึงการอธิษฐานหรือว่ารูปแบบของการนมัสการพระเจ้าเนี่ยเขาก็มีสันติสุข ในพระคัมภีร์ที่ผม ชื่นชอบก็คือในยอห์นบทที่16ข้อ33นะครับก็คือ พระเยซูบอกว่าเรา ไม่ได้ต่อสู้โดยลำพังนะพระเจ้าได้ประทานสันติสุขให้กับเราแล้วนะในโลกนี้เราจะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนะครับแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าพระเยซูได้ชนะโลกแล้ว เรากำลังต่อสู้อยู่ในสภาวะเหมือนกับอยู่ในสงครามนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นว่าเราจะไปทางไหนแต่เรามีความเชื่อว่าพระเยซูอยู่กับเราครับเพราะฉะนั้นสันติสุขที่เราได้รับก็จะช่วยให้เราสามารถเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ถึงแม้ว่าปลายทางในเหตุการณ์เหล่านี้เราอาจจะต้องเสียชีวิตแต่เรา จะจากโลกนี้ไปเพื่อไปแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอันนั้นเป็นความสุขที่เราได้รับมากกว่านั้นอีกครับ ก็จะเตรียมหัวใจจะเตรียมชีวิตของเราเพื่อให้ไม่กังวลกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปครับ แม้ว่าสถานการณ์เราจะยากลำบากอยู่ในปัจจุบันแต่ ขอให้ภายในจิตใจเรา ให้มีสันติสุขในพระเจ้านะครับ แล้วพระเจ้าจะอวยพรเราผ่านทางความชื่นชมยินดีที่เรารับ แต่ถ้าเรามัวแต่กังวลกับสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่มีสันติสุขแล้วพระพรของพระเจ้าก็จะมาไม่ถึงเรา บางครั้งพระพรมาเมื่อเรามีใจพร้อมเหมือนเราขอบคุณพระเจ้าก่อนในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมแล้วพระพรก็จะมานะครับ บางครั้งเราต้องเลือกเอาว่า เราจะกังวลกับมันหรือว่าเราจะปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระเจ้าแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับเพราะชีวิตเรายังจะต้องดำเนินต่อไปเพราะเราเลือกที่จะมีสันติสุขกับพระเจ้าอยู่ กับใน ความชื่นชมยินดีดีกว่านะครับ